มาค่ะพี่น้องก้อยสไบนาง ดอกจอกนะคะ ใส่บักลิ้นไม้ค่ะ ก้อยเปรี้ยวๆค่ะพี่น้อง พูดนะ เบิ่ง มาค่ะ มากินนำกัน จับเอง
ดื่มไม่ พอดีคมอำลำ แม่นบ่
มะระขมกว่า ตอนไหน
ทำยังไง วายมานั่งน้ำตะแหลกว่าซั่น สองจิตสองใจบ่ <laughs>
จักอยากก็บ่อยาก
เอามันเบิด
สดรส มาซิมซื่อๆเลยนะ เห็นกินไปแต่แสบน้ำลายแตก
ลังคนก็เอาไปตำเนาะ แต่ว่าก้อยแบบนี้ก็แซ่บครับพี่น้อง ใส่บักลิ้นไม้ขมๆแต่ว่าเฮาก้อยแบบเปรี้ยวๆใส่บักนาวเต๋านำ
ก้อยเปรี้ยว
เอาคนละคำเอาให้เบิด
มื้อนี้น้องลูกกีบไปโรงเรียน จักหน่อยก็ได้ไปหับแล้ว แซ่บ แต่ว่าก้อยจังซี่คือจังแซ่บกว่าก้อยขม แม่นบ่ แล้วแต่ผู้มัก
สดเอาบักนาว โอ้สุดยอดครับ แซ่บอีหลี
เรียนอยู่เลย